Xiaomi ทำเซอร์ไพรส์นะครับ ยอดขายตอนนี้แซง huawei ขึ้นอันดับ สาม โลกไปแล้ว Apple มีแผนจะใช้กล้องแบบใหม่นะครับ บน iPhone สิบสอง Pro Max มีระบบกันสั่นบนตัวเซ็นเซอร์ แบบเดียวกับที่ใช้ในกล้อง Pro รายละเอียดของ Xperia วัน Mark ทู เริ่มเผยออกมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดมีการใช้เซ็นเซอร์กล้องจากทั้ง Sony และก็ Samsung ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเซ็นเซอร์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน อยู่บ้านแบบปลอดภัย Pornhub นะครับแจก Account Premium ให้ใช้งานฟรี หนึ่ง เดือนเต็มๆ โดยครั้งนี้ให้สิทธิ์ทั่วโลก กสทช มีแผนจะแจกเน็ต สามสิบ กิกให้ฟรีนะครับ แล้วจะกดรับสิทธิ์ได้ยังไง สุดท้ายจะได้ใช้กันหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนหิวข่าวกลับมาเจอกันอีกครั้งในเย็นวันเสาร์แบบนี้ ก่อนจะไปที่ข่าวแรกยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้อัปเดตข่าวสารไปพร้อมกับเรา สัปดาห์นี้เริ่มที่ข่าวของ Samsung ก่อนนะครับ ช่วงนี้สมาร์ทโฟนในกลุ่ม Galaxy A เนี่ยเริ่มมีออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็มีข่าวคราวของ Galaxy เอ สามสิบเอ็ด ออกมาแล้ว โดยรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และมี สี่ กล้องหลังอีกด้วย เรียกว่าเปิดสเปคออกมาก็ถือว่าดูดีไม่แพ้ เอ ห้าสิบเอ็ด รุ่นพี่เลยทีเดียว โดยเฉพาะกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide มีเลนส์ macro แล้วก็มี depth sensor สำหรับถ่ายภาพ live focus แต่ว่าในรอบนี้ครับ Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมาใช้ชิปเซ็ตของทาง MediaTek ก็คือ Helio พี หกสิบห้า ซึ่งก็ต้องรอดูว่าประสิทธิภาพการใช้งานโดยรวมจะเป็นยังไง เพราะปกติแล้ว Samsung จะเลือกใช้ชิปเซ็ตจาก Exynos ของตัวเอง หรือไม่ก็ Snapdragon เท่านั้น ฝั่งของ MediaTek เนี่ยมีให้เห็นน้อยมาก ส่วนใครที่รอแท็บเล็ตจาก Samsung นะครับ Galaxy Tab A แปดจุดสี่ นิ้ว รุ่นปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้เริ่มมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ โดยข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยคือเริ่มวางขายที่อเมริกาเป็นที่แรก ตัวของแท็บเล็ตนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้ว ตามชื่อรุ่นนั่นแหละครับ แล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ตที่ใช้ก็เป็น Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ นะครับ มาพร้อมกับ แรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหน้าเซลฟี่ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลโดยราคาที่วางจำหน่ายในสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท ซึ่งราคาที่วางขายในสหรัฐเนี่ยคือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ คำนวณออกมาแล้วเป็นเงินคร่าวๆก็ เก้าพันสองร้อย บาท แต่นี้ไม่รวมภาษีนะครับ คาดว่าถ้าเกิดเข้ามาขายไทยก็น่าจะประมาณหมื่นนิดๆ ส่วนฝั่งโรงงานของ Samsung นะครับ ตอนนี้ก็มีการผลิตโดยความจำชนิดใหม่ก็คือ eUFS สามจุดหนึ่ง โดยรุ่นนี้นะครับทดสอบมาแล้วสามารถเขียนถ่ายข้อมูลได้นะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที หรือว่า หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาทีนั่นเอง เรียกว่าเร็วกว่าเดิมเป็น สาม เท่า คือใครที่เคยเห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดถึง ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แล้วจะเน้นไปเรื่องของการประหยัดพลังงาน แต่ของ Samsung ไม่ใช่ครับ eUFS สามจุดหนึ่ง ตัวนี้อ่านเขียนข้อมูลได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดจะลองไปเทียบกับความเร็วบนคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่า eUFS สามจุดหนึ่ง ของ Samsung ตัวนี้เนี่ยสามารถเขียนได้เร็วพอๆกับ เอส เอส ดี นะครับที่ทำงานบน พี ซี ไอ Express เลยก็ว่าได้ ส่วนการใช้งานจริงบนสมาร์ทโฟนนะครับถ้าเกิดเราได้ความจำตัวนี้มาใช้งานบนสมาร์ทโฟนครับก็ต้องบอกว่าเกมขนาด ร้อย กิกเนี่ยใช้เวลาติดตั้งลงบนเครื่องแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น ถ้าเกิดเทียบกับเวอร์ชั่นเก่า UFS สามจุดศูนย์ เนี่ยตัวนั้นใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีด้วยกัน ส่วนในด้านของโรงงานชิปเซตนะครับอย่าง Exynos ตอนนี้ Samsung ก็มียอดการผลิตชิปขึ้นเป็นอันดับ สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแซงหน้า Apple ขึ้นมา ซึ่งในตารางเนี่ยก็จะมี Qualcomm นำเป็นที่ หนึ่ง อยู่ อันดับ สอง คือ Samsung อันดับ สาม ก็คือ Apple อันดับ สี่ ก็คือ MediaTek โดยเจ้าตลาดในตอนนี้ครับยังคงเป็น Qualcomm ที่ครองอันดับ หนึ่ง มายาวนาน มีส่วนแบ่งในตลาดอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง คือใคร MediaTek ครับผมมีส่วนแบ่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสามนะครับ Samsung Exynos ที่แซง Apple ขึ้นมานะครับทำได้ สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าเติบโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆส่วนอันดับ สี่ Apple นะครับก็มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับก็เป็นคิรินจาก huawei นั่นเองสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชิปเซ็ตของฝั่ง Exynos นะครับมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยได้รับการยอมรับจากแบรนด์อื่นๆครับเอาไปใช้งานด้วย ไม่ว่าจะเป็น Motorola Vivo หรือว่า Meizu นะครับก็เอาชิปของ Exynos เนี่ยไปใช้งาน ตั้งแต่รุ่นกลางมาถึงชิปตัวท็อปเลย แถมล่าสุดเนี่ยยังมีข่าวไม่ค่อยสู้ดีมาจากทาง Qualcomm ด้วยนะครับว่า Google แล้วก็ แอล จี อาจจะไม่เลือกใช้ชิปเรือธงอย่าง Snapdragon แปดหกห้า มาใช้กับ Pixel ห้า รวมถึงมือถือ flagship ของ แอล จี ด้วย หลักก็คือเรื่องของต้นทุนครับ เพราะว่าตัว Snap แปดหกห้า เนี่ยมีราคาสูงเกินไป แถมทาง Qualcomm เนี่ยยังไม่ยอมใส่โมเด็มเข้ามาในตัวชิปเซ็ตอีกต่างหากทำให้ถึงเวลาจะออกแบบตัวชิปเมนบอร์ด ซี พี ยู เนี่ยก็ต้องมีส่วนที่เอาไว้วางชิปเซ็ตกับตัวโมเด็มสัญญาณ ซึ่งข้อมูลล่าสุดที่นักพัฒนาไปเจอก็คือ Pixel ห้า ของ Google เนี่ยจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี แทน แล้วก็ยังไม่มีมือถือหรือว่าแท็บเล็ตตัวไหนจากทาง Google นะครับที่มีข้อมูลออกมาพร้อมกับ Qualcomm Snap แปดหกห้า เลย ซึ่งอันนี้ก็มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทำไมบอกว่า Snap แปดหกห้า แพง แล้วค่ายมือถืออย่างอื่นอย่างเช่น Xiaomi Oppo Vivo ยังซื้อไปใช้งานได้ อันนี้ตอบไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดดูปริมาณเครื่องที่ผลิตและการวางจำหน่ายเนี่ยจะเห็นภาพชัด Google Pixel นะครับมียอดขายจำนวนตัวเครื่องเนี่ยน้อยกว่าอีก สาม ค่ายที่พูดมาแบบหลายเท่าเลย คือถ้าคุณเป็น Xiaomi คุณสามารถจะซื้อ Snap แปดหกห้า ไปเป็น Big Lot ล็อตใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อ่ะ Xiaomi เอาไป ส่วนหนึ่ง Redmi เอาไปใช้ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น Pocophone หรือเปล่า เรียกว่ามีค่ายที่พร้อมจะดึงเอาไปใช้งานกันต่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอซื้อล็อตใหญ่ๆได้ Big Lot มา ราคาชิปต่อ unit ก็ถูกลง เช่นเดียวกับ Oppo แล้วก็ Vivo ที่มีแบรนด์ลูกพร้อมใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อมาดู Google Pixel มีแค่ สอง รุ่น แล้วก็ผลิตขายอยู่แค่นี้วางขายไม่กี่ประเทศอีกต่างหาก แอล จี ก็เหมือนกันตอนนี้ตลาดเริ่มแคบลงเรื่อยๆนะครับผมเช่นเดียวกับทาง แอล จี นะครับที่ตอนนี้ตลาดเริ่มแคบลงเรื่อยๆมือถือเรือธง flagship ผลิตออกมาก็อาจขายแค่ในเกาหลีบ้างในยุโรปบางประเทศแค่นั้นเองมันก็เลยไม่คุ้มแน่ๆถ้าจะไปหยิบเอาตัว Snap แปดหกห้า นั่นเลยทำให้เวลาไปขอซื้อชิปเซ็ตตัวนี้มาครับก็จะมีต้นทุนแพงขึ้นเพราะว่าสั่งซื้อจำนวนไม่มากนั่นเองไหนๆก็พูดถึง Google แล้วนะครับก็มาต่อกันที่ข่าวคราวของงาน ไอ โอ กันเลยที่ตอนนี้ก็ cancel อย่างเป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยเนื่องจากภาวะไวรัสโคโรนาและโควิด สิบเก้า ตัวนี้นะครับการมาประชุมกันหรือแม้แต่ว่าการจะมาถ่ายทอดสดก็ต้องมีทีมงานหลายชีวิตมารวมตัวกันเพราะฉะนั้น cancel เลยดีกว่าเพื่อป้องกันการระบาดของโรคเรียกว่าให้ทุกคน stay home ครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติจะได้ปลอดภัยอันนี้ของไทยนะไม่เกี่ยวของอเมริกานะครับมันก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ Pixel สี่ เอ จะเปิดตัวเมื่อไหร่อยู่ดีๆจะโผล่มาปุ๊บบน Google Store แล้ววางขายเลยหรือไม่และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทาง Google ก็มีการจัดงานเกี่ยวกับเกม Developer นะครับผมพูดถึงเรื่องของการพัฒนาโค้ดต่างๆแล้วก็ดึงดูดนักพัฒนาเกมเนี่ยให้มาใช้เครื่องมือใหม่ๆของ Google ด้วยซึ่งหนึ่งรายละเอียดใหม่นั้นก็คือการออกแบบระบบอัปเดต Driver ของ จี พี ยู นะครับหรือตัว Graphic Processing Unit บนมือถือของเราเนี่ยผ่าน Play Store อ่าคือต่อไปเนี่ยเราจะสามารถอัปเดตครับ driver ใหม่ๆของตัว จี พี ยู ผ่าน Google Play ได้โดยตอนนี้ก็มีฝั่งของ Qualcomm นะครับแล้วก็ Samsung ที่จับมือเข้ามาร่วมทดสอบแล้ว และในงานเดียวกันนะครับทาง Google ก็ได้ประกาศครับมือถือรุ่นใหม่ๆที่จะรองรับตัว เอ อาร์ Core Service ซึ่งตอนนี้มีการเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Google Play Service for เอ อาร์ นะอันเดิมจะเรียก เอ อาร์ Core ถูกไหมครับโดยในครั้งนี้ครับก็มีการใส่มือถือใหม่เข้าไปมากมายถึง ยี่สิบเอ็ด รุ่นนะตั้งแต่ Galaxy Z Flip นะครับ Galaxy เอส สิบ Lite Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด รวมถึง Galaxy Note สิบ Lite นะครับแล้วก็ เอ็ม สามสิบ เอส นะครับผมส่วนค่ายอื่นก็จะมีของ Oppo นะครับ Reno สอง เอฟ ฝั่ง Vivo ก็จะมี Nex สาม กับ Nex สาม ห้าจี นะครับส่วนรายชื่อทั้งหมดนะครับลองไปเช็คได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ droidsans นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ส่วน Redmi นะครับก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่สองรุ่นที่หลายคนรอคอยกันก็คือ Redmi เค สามสิบ Pro แล้วก็ Redmi เค สามสิบ Pro Zoom คือตอนนี้ต้องบอกว่า Redmi เนี่ยไม่เคยเปิดตัวมือถือรุ่นเดียวไม่ว่างานไหนก็ต้องมีแบบ Pro รุ่นนั้นรุ่นนี้เสริมเติมมาหน่อยนะครับโดยเจ้า Redmi เค สามสิบ Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคชิปตัวแรงสุดอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ครับ โดยนี้จะมาพร้อมกับกล้องแบบ Pop-up นะครับ โดยกล้องเซลฟี่ก็จะเด้งขึ้นมาเมื่อมีการเรียกใช้งานนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนกล้องหลัง สี่ ตัวนี่จะมีความแตกต่างกันในรุ่น Pro กับ Pro Zoom โดยทั้งคู่จะมาพร้อมกับกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าตัว telephoto เนี่ยต่างกัน ก็คือในรุ่น เค สามสิบ Pro ความละเอียด ห้า ล้านนะครับ ส่วนตัว Pro Zoom นี่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ระยะ telephoto ก็ต่างกันด้วย โดยตัว Pro Zoom เนี่ยระยะซูมสูงสุดที่ สามสิบ เท่า ทั้งสองรุ่นจะมีกล้อง Ultra Wide สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็กล้อง macro สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับผม ราคาเปิดตัวที่จีนของ Redmi เค สามสิบ Pro นะครับ เริ่มต้นตัวสเปคต่ำสุด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับผม ส่วนตัว เค สามสิบ Pro Zoom ตัวนี้จะเริ่มที่ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับผม เริ่มต้นราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ สำหรับข้อมูลพร้อมสเปคแบบละเอียดนะครับ ยังไงไปรับชมกันได้นะครับ ที่สรุปงานเปิดตัว Redmi เค สามสิบ Pro แล้วก็ Pro Zoom ครับที่เราทำเอาไว้แล้ว ลองไปดูกันได้ครับ ในงานเดียวกันนี้แหละครับ ทาง Redmi ก็ได้เปิดตัว Smart ที วี Big Size นะครับ จอใหญ่สุดๆ Redmi Smart ที วี Max ขนาด เก้าสิบแปด นิ้ว โอ้โห คือใหญ่อลังการมากๆ ถ้าเกิดเอามากางเป็นโต๊ะนะครับ ขึงเน็ตปุ๊บ แต่โต๊ะปิงปองเลย ปุ๊กปัก ปุ๊กปัก หรือถ้าเกิดใครมีใครที่อยู่คนเดียวนะครับ มีเตียงเดี่ยวแบบนี้บอกเลยว่าไอ้เจ้าทีวีตัวนี้ครับ จอใหญ่กว่าเตียงอีก ซึ่งทีวีรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับสเปคที่ไม่ธรรมดาตั้งแต่เรื่องของหน้าจอนะครับ ความละเอียด สี่ เค เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับผม ภายในยังมีชิปเซ็ตนะครับ Cortex เอ ห้าสิบห้า ทำงานร่วมกับ แรม สี่ กิกะไบต์ ความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ พร้อมกับลำโพงขนาด แปด วัตต์ โดยสามารถเชื่อมต่อกับ Mi Home นะครับ เป็น Smart Hub เรียกว่าสามารถควบคุมทุกสิ่งอย่างครับที่เชื่อมต่อกับ Mi Smart Home ได้เลย ตัวรีโมทเองยังมีเสี่ยวอ้ายนะครับ ก็คือระบบ Xiaomi เอ ไอ นี่แหละที่สามารถจะพูดคุยสั่งทุกอย่างได้ แต่ว่าตอนนี้ยังรับแค่ภาษาจีนเท่านั้นนะครับ มาถึงราคากันบ้าง โอ้โห สำหรับทีวีจอไซส์ขนาดนี้นะครับ ตัว Redmi Smart ที วี Max นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบแสนอ่ะ เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสี่พัน นะครับผม ซึ่งอันนี้คาดว่าจะเอามาขายไทยเนี่ยคงไม่ง่าย เพราะว่าไซส์มันใหญ่มาก แม้แต่หน้าเว็บไซต์ของทาง Redmi เองครับ ก็ยังมีข้อมูลเอาไว้ด้านล่างสุดเลยว่าถ้าจะซื้อทีวีตัวนี้นะ ว่าที่บ้านคุณอะทางเข้าทางออกคอนโดอพาร์ตเมนต์กว้างพอไหม ให้ทีมงานเราแบกหรือยกเครื่องเข้าไปนะครับ รวมถึงขนาดของประตู ประตูในห้องเนี่ยเอาเข้าได้ไหม เรียกก็บอกความสูงความกว้างความยาวของประตูและทุกสิ่งอย่างมาเสร็จสรรพเลยว่าถ้าวัดแล้วผ่าน คุณสามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวเราไปติดตั้งให้ แต่ถ้าไม่ผ่านอันนี้อาจจะติดปัญหาแน่ๆนะครับ มาต่อที่บริษัทพ่ออย่าง Xiaomi กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาล่าสุดครับ สรุปยอดขายนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าตอนนี้ Xiaomi ครับสามารถแซง huawei ขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยขึ้นมายึดอันดับ สาม ต่อจาก Apple ก็คือต้องบอกว่าหลังจากประสบภาวะนะครับทั้งเรื่องของ Google Mobile Service เอ่ยการระบาดของตัวโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ทำให้โรงงานที่จีนเนี่ยมีปัญหาปัญหากันนะครับ ยอดขายก็ตกตกตกลงมาทำให้ huawei นี่ร่วงลงมานะครับจากที่ สอง เดิมมาอยู่อันดับ สี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็น Samsung อยู่ด้วยยอดขายนะครับหลัก ยี่สิบ กว่าล้านเครื่อง เรียกว่าเป็นค่ายที่โดนผลกระทบจากไวรัสน้อยมากๆ อันดับ สอง Apple นะครับยอดก็หล่นหายไปเยอะเหมือนกันครับจาก สิบหก ล้านเครื่องในเดือนมกรามาเดือนกุมภาพันธ์นี่เหลือแค่ สิบ ล้านเครื่องเท่านั้น ส่วนอันดับ สาม Xiaomi ที่ขึ้นมายึดได้เป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็มียอดขายหล่นเหมือนกันนะ แต่หล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จาก สิบ ล้านเครื่อง เหลือแค่ หก ล้านเครื่อง ส่วน huawei นะครับ อันนี้ตกหนักมากจาก สิบสองจุดสอง ล้าน เหลือเพียง ห้า ล้านเครื่องเท่านั้น แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปดูช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ huawei ยังมียอดขายที่สูงอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสอง ล้านเครื่องนะครับ คือผ่านมาไม่กี่เดือนนะเหลือ สิบ กว่าหล่นมาเหลือ สิบสอง ล่าสุดคือ ห้าจุดห้า ล้านแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมองไปที่ภาพรวมของตลาดแล้วตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาวิกฤตเหมือนกันนะครับของวงการสมาร์ทโฟน เนื่องจากยอดขายทั่วโลกเนี่ยตกกันหมด และน่าจะต่อเนื่องยาวนานด้วย เพราะว่าการระบาดของไวรัสเนี่ยมันลามไปในฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาไปแล้วนะฮะ ส่วนในฝั่งเอเชียเองเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพทรงๆอยู่บางประเทศก็เพิ่งเริ่มระบาด บางประเทศก็เริ่มดีขึ้นฟื้นตัวแล้ว คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่ และเมื่อไหร่เศรษฐกิจจะกลับฟื้นคืนมา ส่วนทางด้าน Apple นะครับหลังจากเปิดตัว iPad Pro ใหม่ แล้วก็ MacBook Air ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าข่าวคราวของตัว iPhone เก้า หรือ Phone เอส อี สอง เนี่ย ตอนนี้เหมือนจะเงียบหายไปสักระยะหนึ่ง เพราะว่าน่าจะติดปัญหาเรื่องของอะไหล่โรงงานการผลิตต่างๆ ก็เลยอาจจะต้องเลื่อนการเปิดตัวไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งที่ช่วงนี้ข่าวค่อนข้างจะมาเยอะก็คือตัวของ iPhone สิบสอง นะครับ และส่วนนี้ก็มีข้อมูลว่า Apple น่าจะมีการปรับนะครับฮาร์ดแวร์ในส่วนของกล้องใหม่ยกเซต โดยเฉพาะตัวเซนเซอร์นะครับที่อาจจะมีการเอาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Sensor Shift มาใช้งาน Shift นี่คือ shifting หรือว่าการขยับเคลื่อนที่นะครับ พูดง่ายๆว่าเซนเซอร์กล้องของ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยอาจจะมีระบบกันสั่นบนตัวเซนเซอร์ เหมือนกับพวกกล้องโปรนะครับ พวกกล้อง mirrorless ต่างๆ ที่ตอนนี้เริ่มเอามาใช้กันแล้ว ซึ่งหากมีการนำมาใช้งานเนี่ยก็น่าจะทำให้ระบบกันสั่นของ iPhone เนี่ยเทพขึ้นไปอีกหนึ่ง step เพราะว่ามีทั้งกันสั่นบนตัวเซนเซอร์ และบนตัวเลนส์ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดหรือเป็นครั้งแรกบนวงการมือถือนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Oppo ได้เคยประกาศแล้วก็เปิดตัวนะครับ ระบบ Smart Sensor ไปเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีการโชว์นวัตกรรมนะครับ เซ็นเซอร์บนมือถือที่มีกันสั่นในงาน Mobile World Congress เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เรามาดูอย่างกันได้นะครับ มี demo ให้ดูเลยว่าถ้าเกิดมีการใช้ระบบเซ็นเซอร์ที่มีกันสั่นเนี่ยจะช่วยให้ภาพถ่ายเนี่ยนิ่งขึ้นอีกมากแค่ไหนรวมถึงความคมชัดด้วย แต่ฝั่ง Oppo ยังไม่ได้มีการเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้กับมือถือของตัวเองนะครับ เพราะแม้แต่เรือธงรุ่นล่าสุดนะครับ อย่าง Find เอ็กซ์ ทู Find เอ็กซ์ ทู Pro ห้าจี ที่ขายในบ้านเราเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีการใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้เลย งานนี้เลยไม่รู้ว่า Apple จะแอบขโมยซีนเปิดตัวเป็นค่ายแรกหรือเปล่า แล้วก็มาต่อที่ huawei นะครับ กับการเปิดตัว พี สี่สิบ แล้วก็ พี สี่สิบ Pro พร้อมถึงรุ่นท็อปสุด พี สี่สิบ Pro Plus อันนี้คงไม่ได้เล่ามากครับ เพราะว่าเรามีทั้งไลฟ์ถ่ายทอดสดเปิดตัวไปแล้ว รวมถึงสรุปงานเปิดตัวให้ดูเรียบร้อยครับ ก็สรุปสั้นๆให้ก่อนแล้วกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มในเรื่องกล้องนะครับ เซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์ Cinema นะครับ สี่สิบ ล้านพิกเซล จากตอน Mate สามสิบ Pro มาตีบวกเพิ่มไปด้วยเซ็นเซอร์กล้องแบบใหม่นะครับ แล้วก็ระบบการซูมที่ไกลขึ้นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไปรับชมได้เลย ย้อนหลังไปที่ไลฟ์ของเราก็ได้ หรือว่าจะเป็นสรุปงานเปิดตัว Huawei พี สี่สิบ Series ก็ได้เช่นกันครับ และทาง Huawei นะครับยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก็คือตัวชิปเซตใหม่อย่าง Kirin แปดสองศูนย์ ห้าจี นะครับที่ผลิตออกมาล่าสุดเนี่ยมีคนเอาไป test เอาไปทดสอบออกมานะครับปรากฏว่าประสิทธิภาพโดยรวมในการประมวลผลพลัง เอ ไอ ต่างๆเนี่ยแรงกว่า Kirin เก้าแปดศูนย์ ซะอีก โดยชิปตัวนี้นะครับผลิตที่สถาปัตยกรรมระดับ เจ็ด นาโนเมตร และคราวนี้พอลองเอาไปเทียบกับฝั่งของ Snapdragon ดูบ้าง เฮ้ย แรงสูสีคู่คี่กับ Snapdragon แปดห้าห้า เอาละครับ คราวนี้ก็ต้องลองดูกันว่า Huawei เจ้าชิป Kirin แปดสองศูนย์ ห้าจี เนี่ยไปใช้กับมือถือรุ่นไหนเป็นตัวแรก ไหนๆก็วนมาถึงข่าวของ ซี พี ยู ชิปเซ็ตต่างๆแล้วนะครับ ก็มาต่อที่ฝั่งของ เอ เอ็ม ดี กันบ้าง ตอนนี้เนี่ยล่าสุดมีข่าวว่าทาง ที เอส เอ็ม ซี นะครับ โรงงานที่ผลิตชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยออกมาประกาศว่าน่าจะสามารถผลิตชิปที่สถาปัตยกรรมใหม่คือ ห้า นาโนเมตรได้ในเร็วนี้นะครับ โดยมีรายงานครับสรุปว่าจะสามารถยัดทรานซิสเตอร์นะครับ ไม่ใช่วิทยุนะ ทรานซิสเตอร์นี่คือวงจรภายในนะครับ ยัดเข้าไปได้เพิ่มมากกว่าเดิมถึง หนึ่งจุดแปดสี่ เท่านะครับ ยิ่งเราสามารถแพ็คนะครับ ยัดเอาทรานซิสเตอร์เข้าไปบนชิปได้มากเท่าไหร่ ความแรงประสิทธิภาพก็จะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดทาง เอ เอ็ม ดี นะครับสามารถดันตัว Zen สี่นะครับหรือว่า Ryzen ห้าพัน ออกมาได้เร็วแค่ไหนเนี่ยณตอนนั้นครับ Intel งานเข้าอีกรอบแน่นอน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะประกาศนะครับยอมรับความพ่ายแพ้เรื่องของเทคโนโลยีการผลิตชิปไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยขนาดจะผลิตแค่ สิบ นาโนเมตรยังลำบาก ยังมีแค่บางรุ่นที่สามารถผลิตได้นะครับ หลักๆก็ยังผลิตที่ สิบสี่ นาโนเมตรอยู่เลย และกว่าจะไปที่ เจ็ด นาโนเมตรเนี่ยเห็นว่าเป็นช่วงปลายปีหน้าด้วยนะ ซึ่งนั่นคือเวลาเดียวกันกับที่ เอ เอ็ม ดี จะปล่อยเจ้าตัว Zen สี่ Ryzen ห้าพัน ออกมาครับ เอ๊ะเหมือนจะลืมหลุดค่ายมือถือไปค่ายหนึ่ง Sony ครับผมกลับมาก่อน ทางฝั่งของ Sony นะครับกับมือถือเรือธงสุดลึกลับ เพราะว่าสเปคแบบละเอียดทั้งหมดยังไม่เคยเปิดเผยออกมาเลยนะครับ หลังจากงานเปิดตัวแล้วก็ปล่อยให้ทุกคนฝันค้างกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะขายความเจ๋งของมันมีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็เริ่มมีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่า Xperia วัน Mark ทู เนี่ยกล้อง สี่ ตัวของมันจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์พิเศษจากฝั่ง Sony แล้วก็มีบางตัวใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung อยู่ด้วย ซึ่งไฮไลท์ครั้งนี้นะครับ คนก็พุ่งไปที่เซ็นเซอร์ตัวหลักตัวใหม่ สิบสอง ล้านพิกเซล นั่นคือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าห้าเจ็ด นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการพูดถึงไม่เคยมีสเปคหลุดออกมาเลย เพราะว่ารอบนี้ทาง Sony ครับ โชว์พลังประสิทธิภาพในการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Eye Focus ตามจับดวงตาคนได้ดวงตาสัตว์ก็จับได้นะครับเรียกว่ามี Eye Tracking ที่ดีมากๆ เพราะมีการไปจับมือนะครับร่วมงานกับทีมกล้อง Alpha ซึ่งจริงก็ต้องบอกว่าหัวหน้าทีมเนี่ยที่มาดู Xperia วัน Mark ทู เนี่ยก็มาจากฝั่งกล้อง Alpha ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนสเปคอย่างอื่นนะครับ เช่นหน่วยความจำก็ confirm มาแล้วนะครับว่าเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ แน่นอนอ่าเข้ามาหลายคนน่าใจชื้นกัน เพราะว่านี่แหละจะเรือธงก็ต้องจัดเต็มแบบนี้นะครับ ส่วนกำหนดวางจำหน่าย ยังไม่รู้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องของราคาแล้วก็กำหนดวางขายออกมาเลย ยังเปิดกว้างๆเหมือนเดิมว่าเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็คือน่าจะเป็นช่วงไตรมาสสองหรือว่าไตรมาสสามของปีนี้เลยทีเดียว แต่ผมเชื่อว่ายังไงแฟนๆ หรือว่าสาวกอารยธรรมของ Sony เนี่ยก็พร้อมจะรอกันอยู่แล้วถูกไหม ส่วนใครที่ถามหาข่าวของ OnePlus นะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูลออกมาแล้วว่า OnePlus แปด Series เนี่ยจะมีกำหนดเปิดตัวครับในช่วงเดือนเมษายนนี้แล้วแต่ว่านอกจากการเปลี่ยนแปลงวันเปิดตัวนะครับ ยังมีเรื่องของรุ่นที่จะวางจำหน่ายอีกด้วย เพราะว่าเหมือนกับทาง OnePlus ตัดสินใจนะครับ ตัดรุ่นเล็กสุดทิ้งก็คือตัว OnePlus แปด Lite ออกไปเลยนะครับ จะเปิดเฉพาะตัว OnePlus แปด OnePlus แปด Pro ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีตัว McLaren Edition ออกมาด้วยหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูอีกทีนึง ส่วนข่าวอื่นก็เห็นมีเรื่องของการเปลี่ยนโลโก้ด้วยนะครับของ OnePlus ตัวเลขเปลี่ยนไปลักษณะของสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัวบวกเนี่ยก็มีขนาดที่ต่างจากเดิมเล็กน้อย อันนี้หลายคนก็เริ่มคอมเมนต์กันว่าอันเก่าสวยกว่า อันนี้มันดูแปลกๆ ไม่รู้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันนะครับ ผมเองก็ว่าอันเก่าสวยกว่าเหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายกับข่าวข่าวเรื่องของ Stay Home นะครับ ช่วงนี้หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มออกกฎมาแล้วว่าอ่ะมีเคอร์ฟงเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้าน อยู่กันเป็นจำนวนน้อยๆครับ อยู่กันไม่ควรเกิน สามสี่ คน ถึงแม้อยู่สองคนก็ต้องอยู่ห่างจากกันนะครับทำให้ทาง Pornhub ครับล่าสุดตอนนี้ก็เลยออกโปรโมชั่นพิเศษ Pornhub Premium สมัครฟรี หนึ่ง เดือนนะครับ เรียกว่าเป็นแพ็กเกจ Stay Home เพื่อรักษาระยะห่างป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง จากตอนแรกที่มีการเปิดให้สมัครเฉพาะในฝั่งยุโรปก่อน คืออิตาลี ฝรั่งเศส สเปน เยอรมันนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่ายอดสมัครดีมากๆ เขาก็เลยบอกว่า งั้นเอาเลยเปิดให้ฟรีทั่วโลก หนึ่ง เดือน สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ แต่ถึงไงก็อย่าไปดูกันตะบี้ตะบันทั้งวันนะครับ เอาแค่พอประมาณก็พอแล้ว เพราะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยบริการสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยเจอปัญหาว่าไปแย่ง bandwidth ทุกสิ่งอย่างบนโลกคือเอาฝั่งยุโรปก่อน พอมีการประกาศว่าให้อยู่กับบ้าน stay home ทุกคนก็ทำอะไรดีอยู่บ้าน เปิด Netflix ดู YouTube ดู Disney Plus คือใช้บริการสตรีมมิ่งหมดเลยนะครับทำให้ network ในยุโรปเนี่ยแน่นขนาด เรียกว่าเต็มท่อทีเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานอย่างอื่นได้เลย ทุกคน stream ดูหนังกันหมด เดี๋ยวนี้แล้วมี Pornhub มาเติมอีก ยิ่งหนักหนาเลยแหละคราวนี้ เขาก็เลยมีการกำหนดออกมาครับว่าทาง Netflix กับ YouTube แม้แต่ Facebook กับ ไอ จี ด้วยนะ ตอนนี้ประกาศลดการใช้งานสุดๆนะครับ กด bandwidth ลงมานะครับไปทาง Netflix เนี่ยก็จะเลือกเปิดคอนเทนต์แบบ เอส ดี คือตอนนี้ใครที่อยู่ยุโรปนะครับเจออาการประมาณว่าเปิดมาแล้ว มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามีการกด bandwidth ลงมานะครับ เป็น เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ พี YouTube เองก็เช่นกันนะครับ จะเริ่มเล่นคลิปที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เท่านั้น และถ้าเกิดว่าเน็ตเราแรงไม่พอ หรือแล้วมีความหนาแน่นมากๆเนี่ยเราก็จะไม่สามารถปรับความละเอียดเพิ่มขึ้นได้ รวมถึง Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยเช่นกัน ซึ่งเห็นว่า YouTube เนี่ยประกาศเป็นทั่วโลกไปแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคาดว่าหลังจากนี้บ้านเราเวลากดเข้าไปดู YouTube เนี่ยมันอาจจะเริ่มเล่นที่ความละเอียดขั้นต่ำสุดคือ สี่ร้อยแปดสิบ พี ก่อน ส่วน Facebook กับ Instagram นะครับ ตอนนี้ก็มีประกาศแค่ฝั่งยุโรปเท่านั้น ส่วนที่อื่นๆนี่ยังไม่มีออกมานะครับ กลับมาถึงข่าวสารต่างๆในบ้านเรากันบ้างนะครับผม ตอนนี้ในเมืองไทยก็มีพรกออกมาแล้ว ตอนนี้ไงก็พาทุกคนครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถจะควบคุมโรคไม่ให้มันระบาด หรือว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นมากๆแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องมีประกาศประกาศเคอร์ฟงเคอร์ฟิวออกมานะครับ คือถ้าเกิดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันน้อยลงเรื่อยๆ เราก็สามารถผ่านวิกฤตไปได้เร็วนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการผลิตนะครับ Ninja Robot ออกมาช่วยเหลือทางแพทย์นะครับผม ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็จะสามารถครับเก็บข้อมูลผู้ป่วยเอาไว้ก่อนที่ไปจะพบแพทย์ เรียกว่าถ้าเราไปเจอไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถจะกรอกข้อมูลว่าเคยไปที่ไหนมาบ้าง มีอาการเจ็บปวดอะไรบ้างแล้วนะครับ โดยตัวหุ่นยนต์เองก็สามารถที่จะวัดอุณหภูมิเราได้นะครับ วัดอัตราการเต้นหัวใจ ดูค่า อี ซี จี วัดค่าออกซิเจน เรียกว่าเก็บข้อมูลให้พร้อมเสร็จสรรพก่อนที่คุณหมอหรือพยาบาลจะมารับข้อมูลเราไปต่อ พอไม่ต้องเจอกันแบบหน้าต่อหน้าแบบนี้ ก็จะช่วยให้ลดความเสี่ยงของแพทย์และก็พยาบาลได้ แต่ถ้าเราไปแตะหุ่นยนต์หลายๆคนก็มีความเสี่ยงกันปะซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็เห็นว่าเริ่มมีใช้งานบ้างแล้วนะครับในโรงพยาบาลบางแห่ง ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ โรงพยาบาลนพรัตน์แล้วก็โรงพยาบาลจุฬานะครับ เผื่อใครอยากเห็นเจ้าหุ่นยนต์นินจาโรบอทก็ลองไปดูกันได้ แต่เอาจริงตอนนี้ก็ไม่ป่วยอย่าไปที่ที่คนพลุกพล่านโดยเฉพาะโรงพยาบาลดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าป่วยแล้วค่อยไปเนาะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นฮอตสุดเร่าร้อนก็คือการที่กสทช.นะครับ ลงมติกันเรียบร้อยว่าในช่วงโควิดระบาด ประกาศให้อยู่บ้านกันแบบนี้เนี่ย ทุกคนน่าเจอปัญหาครับเรื่องของการทำงานอยู่ที่บ้าน work from home กันยังไง เน็ตมือถือพอไหม ค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะเพิ่มขึ้นมา ก็เลยมีการเคาะออกมาว่าแบบนี้ควรจะแจกเน็ตมือถือให้ สามสิบกิกะไบต์ครับเป็นเวลาสามเดือน ก็คือเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาครับผมเรียกว่าสามเดือนเนี้ยเอาเน็ตไปฟรีๆเลยคนละสิบกิกต่อเดือน แล้วก็ต้องการจะอัปเกรดนะครับความเร็วของเน็ตบ้านให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะเชื่อมต่อเข้ากับโลกอินเทอร์เน็ตได้ที่ความเร็วมาหนึ่งร้อยเมกะบิต แล้วต้องการจะ up speed เน็ตบ้านนะครับให้เพิ่มความเร็วเป็นหนึ่งร้อยเมก ซึ่งนี่พอเราแชร์ข่าวขึ้นมาโหทุกคนก็แบบสนใจมากเข้ามาติดตามทุกวันว่าเมื่อไหร่จะมีรหัสออกมาจะกดได้เมื่อไหร่ค่ายไหนกดได้บ้าง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมาเลยครับเพราะว่าทางกสทช.เนี่ยเคาะแล้วก็จริง แต่ว่าต้องเอาเรื่องไปให้ทางสภาครับเคาะต่อว่ายอมไหมอนุมัติหรือเปล่า เพราะว่างบไปทางกสทช.ตั้งไปเนี่ยสูงมากครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เงินก้อนนี้เอาไปทำอะไรได้อีกหรือเปล่า เอาไปให้โรงพยาบาลไหมของขาดชุดเชิดไม่มีเครื่องช่วยหายใจไม่พอ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวมาเหมือนกันว่า ทางกสทช.เนี่ยจะเอาเงินพันล้านบาทครับออกมาไปช่วยไปบริจาคให้โรงพยาบาล ตอนนี้ก็เลยงงเลยครับว่ากสทช.ต้องการทำอะไรกันแน่ แล้วก็มาตรการแจกเน็ตฟรีเนี่ยจะยังมีอยู่ไหมเอาไว้ตามข่าวกันต่อนะครับ คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งในระหว่างนี้นะครับทุกๆเครือข่ายเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นมาให้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแพ็กเน็ตเพิ่มราคาประหยัด เอ ไอ เอส ก็มี TrueMove H ก็มี ดี แท็ก ก็มีนะครับ คือพวกแพ็กเกจมือถือต่างๆนะแบบ on top เน็ตเพิ่มเนี่ยก็จะมีราคาถูกลงนะครับแบบเจ็ดสิบกว่าบาทก็ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นเท่า สอง เท่าแล้วก็มีเหมือนกันเนาะลองเช็คดูแล้วกันนะครับ ส่วนบริการอื่นอย่างการประชุมทางไกล work from home ทั้งหลายตอนนี้ก็ออกมากันให้พรึบเลยนะครับ อย่างเช่น True ก็จะมีตัว WeWork ครับที่เปิดให้ใช้ฟรีประชุมกันได้ทีหนึ่งหลายคนนะครับ รวมถึงก็จะมีบริการของ Zoom ด้วย และไหนจะมีตัว Microsoft Teams อีกครับที่อันนี้ล่าสุดเนี่ยทาง Microsoft ก็แจกแพ็กเกจนะครับบริษัทใครเนี่ยอยากทดลองใช้งานครับตัว Microsoft Office สามหกห้า อี วัน อันนี้เปิดให้ใช้ฟรีเลยหกเดือนยาวๆ คือถึงแม้ว่าตอนนี้พรกอาจจะกลับมาแค่เดือนเดียวนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าระยะเวลาของโรคระบาดเนี่ยมันจะยาวอีกกี่เดือน Microsoft บอกว่างั้นจัดไปเลยเต็มๆหกเดือนครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หน้าเว็บไซต์ droidsans แล้วก็มีข้อมูลให้ดูแล้วว่าตัว Microsoft อี วัน เนี่ยมีอะไรให้ใช้งานบ้าง แล้วก็วิธีสมัครทำยังไงนะครับ ส่วนค่ายมือถือนะครับอย่าง Samsung ตอนนี้ก็มีการเปิดรุ่นพิเศษของตัว Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด ครับเพิ่มแรมเป็น แปด กิกะไบต์โดยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ซึ่งราคาตัวใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาท และมีโปรโมชั่นนะครับเพิ่มเมมให้อีกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น สองร้อยห้าสิบหก คือแถม micro เอส ดี ไปอีกหนึ่งอันนะครับทำให้ราคาตัวเดิมที่แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยลดลงมาเหลือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ลองดูว่าจะเลือกตัวไหนแล้วกันนะ ระหว่างแรมหกกับแรมแปดนะครับ ส่วนรุ่นหนึ่งที่แอบเปิดวางขายเงียบๆก็จะเป็นตัว Galaxy เอ็ม สามสิบเอ็ด นะตอนนี้ก็เห็นว่าเปิดให้จองกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปกดดูได้ ซึ่งสเปคตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับ เอ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่านะครับ สี่กล้องหลังเหมือนกัน แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มเป็น หกพัน มิลลิแอมป์ด้วย แล้วก็มี Galaxy Buds Plus ครับสีแดงก็มาวางขายแล้วด้วยนะ ส่วนด้าน Xiaomi ครับ ตอนนี้ก็เคาะราคาออกมาเรียบร้อยกับ Redmi Note เก้า เอส หลายคนงง Note เก้า เอส คือรุ่นไหน ก็ต้องบอกว่าสเปคมันคือ Redmi Note เก้า Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปในต่างประเทศนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาขายไทยในชื่อของ Redmi Note เก้า เอส เปิดให้จองกันเรียบร้อยนะครับ สปงสเปคราคาน่าสนใจทีเดียว ซึ่งราคาเปิดตัวมาถือว่าดุเดือดมากครับ ไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ยังไงลองเช็คดูได้ครับ เรามีรีวิวฉบับเต็มของตัว Redmi Note เก้า เอส ผมให้ดูกันแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมี gadget ใหม่อีก สาม ตัวครับที่ทาง Xiaomi จะวางขายในไทยก็จะมีตัว True Wireless นะครับเวอร์ชันสอง ตัวนี้ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นลักษณะของ earbud มีก้านยาวๆขาวๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ vacuum handheld นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ส่วนที่สุดท้ายนะครับ เป็นตัวมินิโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาดเล็กจิ๋วๆ เอาไว้ใช้ภาพใหญ่ๆ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกต้องอยู่บ้านนะครับ เอาโปรเจคเตอร์ไปฉายได้จอใหญ่เลยเต็มผนังนะครับ อันนี้ราคาจะสูงหน่อยนึงครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมหิวข่าวของเราในวันนี้ ยังไงก็พบกับเราได้ทุกเย็นวันเสาร์เหมือนเดิมครับผมแล้วยังไงช่วงนี้ก็ขอทุกคนครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง droidsans ไปก่อน มีคลิปใหม่ๆมา ก็มานั่งรับชมกันหน้า YouTube แบบนี้ก็ได้ เราก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆรวมถึงทิปดีๆ แล้วก็ gadget ต่างๆ รีวิวมาให้ดูกันทุกวันเลยครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ